นี่คือปากกาปกปิดผมขาวที่ออกแบบมาอย่างน่าทึ่งฉันอยากมอบรางวัลให้นักออกแบบคนนี้ เพราะเขาแก้ปัญหาผมขาวสำหรับคนที่ไม่อยากย้อมบ่อยๆได้อย่างดี สำหรับคนที่มีผมหงอกเยอะแต่ไม่อยากย้อมบ่อยๆ เออถ้าคุณเหมือนฉันมีผมหงอกที่ศีรษะ และด้านข้างวิดีโอนี้ จะบอกว่าปากกาปกปิดผมหงอกแบบไหนดีที่สุด เออฉันเคยใช้ปากกาปกปิดผมหงอกหลายแบบเพราะฉันย้อมผมบ่อยๆ ตอนนี้ ฉันกังวลไม่กล้าย้อมผมทุกเดือน เออก่อนหน้านี้ฉันใช้แบบลิปสติกมันปกปิดได้แค่ผิวนอกไม่ได้ผลจริงๆ และหลุดง่ายเมื่อสัมผัสไม่แนะนำเลย นี่คือแบบมาสคันดูเหมือนหมึกเปียกชื้น และบางครั้งเป็นก้อน เตอฉันไม่กล้าสัมผัสจะใช้กระดาษเช็ดให้ดูคุณกล้าใช่ไหม ดังนั้นมาสคาร่าพวกนี้จึงไม่แนะนำ แต่นี่คือแบบที่ฉันพอใจมากที่สุดหลังจากเปรียบเทียบลองดูสิกวาดผมหงอกนี้ดูสิมันไม่เปียกชื้น และไม่แข็งเป็นก้อน แต่ละเส้นชัดเจนสามารถตัดทรงได้ตามต้องการมีส่วนผสมจากถั่วดำขาวดำและมันเบอรี่ฉันซื้อ เพราะส่วนผสมนี้ หรือด้ามแปรงออกแบบให้มีระยะห่างจากผิวหนังตอนกลางหน้ากว่า เพื่อทาสีชาที่หน้าผากก็ไม่เลอะผิว ไม่ต้องใช้เทคนิคพิเศษเออถ้าทรงไหนที่มีผมหงอกใช้เวลาไม่กี่นาทีเรียบร้อยปลอดภัย เพราะใช้สารสกัดจากพืชไม่เปียกหรือเหนียว แต่ดูธรรมชาติเหมือนผมตัวเองที่หน้าผากก็ดูธรรมชาติถ้าเร่งรีบเป่าลมร้อนนิดหน่อยก็ได้แต่ระวังอย่าใช้เยอะ เออไม่มีผมหงอกดูอ่อนวัยคุณพกติดตัวได้ใช้ง่ายสำหรับผู้สูงอายุราคาเหมาะสมเป็นของขวัญที่ดี เออผู้ออกแบบปากกาปกปิดผมหงอกนี้แก้ปัญหาผมหงอกได้จริงๆ ไม่ต้องดูแก่ก่อนไว้ ออกไปข้างนอกแค่ขวดเบาๆผมหงอกหายไปสะดวกไร้กลิ่น เออฉันเริ่มมีผมหงอกตอนมัธยมชนย้อมมานาน เออผมและหนังศีรษะจนไม่ไหวแล้ว นี่คือการปกปิดผมหงอกที่เป็นเหมือนผู้ช่วย ทาแล้วไม่แห้งหรือแข็ง เออไม่มันไม่กระทบการจัดตรง เออใช้ส่วนผสมจากถั่วดำขาวดำและมันเบอรี เออปลอดภัยใช้สบายใจ เออใช้ง่ายกว่าตรงที่มีผมหงอกพกติดตัวสะดวกใช้ได้นาน สำหรับสาวๆที่มีปัญหาผมหงอก เออใช้เวลาไม่กี่นาทีเหมือนเพิ่งย้อมผมไม่เห็นผมหงอกอย่าพลาดแต่อย่ารอจนกว่าจะต้องการ เออเพื่อนๆบอกว่าซื้อแล้วเสียใจที่ไม่ซื้อเพิ่ม นี่คือสิ่งที่ฉันชอบเออราคาดีขายดีมากใช้ดีจริงๆ เออแม่ของฉันซื้อ และแนะนำเพื่อนบ้าน เออทุกคนบอกว่าสะดวกมาก เออเมื่อวันขายหมดในหนึ่ง ชั่วโมง วันนี้ได้เพิ่ม สองร้อย ชิ้น รีบซื้อก่อนหมด